เอาโอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเกม Summoner War Lost Centuria อีกแล้ว แหมสามคลิปละ ไม่ไปไหนเลย อยู่ที่เดิม โอเค เมื่อวานผม เมื่อเช้า เมื่อเช้าเดี๋ยวไม่ใช่เมื่อวาน เพิ่งขึ้น สามพัน นะครับ แม่ ชิลครับชิล เมื่อเช้าขึ้น ขึ้นไปแล้วก็แพ้รัวๆ <laughs> ขึ้นไปแล้วก็แพ้สองตาติด เออ ทรงดีนะ ทรง ทรงเล่น เล่นแล้วแพ้ โอเค คลิปนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำเรื่อง การจัดรูปแบบทีม และตำแหน่งการยืนของตัวละครนะครับ โอเค เกมนี้เนี่ย มีตัวละครหน้าสี่หลังสี่นะครับ มีกองหน้าครับ ปีกซ้าย ปีกขวา ไม่น่าใช่นะ น่าจะคนละเกม อันนั้นฟีฟ่าหรือเปล่า อ่า จริงจังนะ อ่า จริงจังเลย แบบ จริงๆอ่ะ คือกองหลังเนี่ย เราต้องใช้ตัวหนาๆหน่อยนะครับ มันจะได้ตัดบอลได้นะครับ อย่าให้เขาเตะเข้าโกล โอ้ นี่จริงจังแล้วเหรอเนี่ย
Hello.
ตัวแรกนะครับ ตำแหน่งที่หนึ่งเนี่ย ที่เราควรใช้นะ อ่า เดี๋ยวผมบอกก่อนดีกว่าว่า ตัวแรกที่เกมให้มาเนี่ยคือหมี หมีดียังไง หมีเป็นตัวแท้งครับ หมีเป็นตัวแท้งที่มี damage เพราะว่า skill หมีเนี่ย คือโจมตีศัตรูที่อยู่หน้าสุดและฟื้นฟู เอช พี เมื่อฆ่าได้นะครับ แต่ที่สำคัญที่มันดีที่สุดก็คือ ยิ่ง เอช พี น้อย ยิ่งแรง สมมติ อ่ะ เอช พี หมีมี สี่พัน โดนตีไปสาม damage เนี่ยมันจะแรงมาก อืม ก็เลยเหมาะยืนตำแหน่งหนึ่ง โอเค เพื่อนขอการ์ดรัวๆแล้ว <laughs> อ้าว แล้วตำแหน่งสองล่ะ ตำแหน่งสองนะครับ ก็จะเป็นแท้งอีกตัวหนึ่งหรือว่าตัวฮิวก็ได้ แต่ตัวฮิวเนี่ยไม่ค่อยเหมาะ เหมาะว่าเป็นแท้งอีกตัวหนึ่ง แต่ที่ผมใช้ประจำนะครับ ก็คือ อ่ะ ตัวนี้ อ่ะ ตัวนี้ชื่ออะไรนะ ชาญ อ่ะ ทำไมต้องเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ย เอาไว้ตัด combo ของตรงข้ามนะ ตำแหน่งก็คือตัวสถานะ แล้วก็ support heal ตัวนี้เป็นสองอย่างนะ อย่างแรกก็คือตันฝั่งตรงข้ามนะครับ อย่างที่สองคือ heal มีแค่นั้นแหละ หลักๆ อ่ะ อีกตัวหนึ่ง ไอ้ตำแหน่งตรงเนี้ย มันจะเป็นตัวไหนก็ได้ จะเป็นตัวแท้งหรือ support heal ก็ได้ แต่ว่าที่ผมใช้เนี่ยก็คืออย่างนี้ เออ ผมแก้ก่อนนะ เออ อย่างนี้ อย่างที่ปกติที่ผมใช้ ที่คือ ก็คือแท้งสองนะครับ หมีแท้งตัวแรก ตัวที่สองคือลาคาน ลาคานเป็นแท้งตัวที่สองครับ ทำไมอ่ะ เพราะว่าลาคานมันอึดลงมาจากหมี แล้วก็มี damage นะครับ แต่ว่าราคาเนี่ย ถ้าไม่จำเป็นก็จะไม่ไม่กด skill มันนะ เอาไว้แท้งเฉยๆ ส่วน อ่า ชาญก็คือตำแหน่งเดิม เหมือนเดิม แค่ย้ายที่ไปสาม ให้มันตายช้าลง ตำแหน่งที่สี่เนี่ย ผมแนะนำว่าเป็น support support buff หรือว่า support heal ที่มีเลือดเยอะๆ เช่น นกแก้ว นกแก้วน้ำนะ หรือว่าอูชานั่นเอง หรือที่ดีที่สุดเลยยูนิคอร์น ตำแหน่งนี้ที่ผมใช้มาดีที่สุดที่ยืนดีที่สุดก็คือยูนิคอร์นครับ อะยูนิคอร์นเนี่ยมันดียังไงถึงยืนตรงนี้ได้ โอเคมาดูกัน อย่างแรกเลยนะ ยูนิคอร์นเนี่ย ฟื้นฟู เอช พี ครับ มีฮิว แถมมีล้างสถานะ และล้างเสร็จมีต้านคีให้เพื่อนสอง stat ลดไปประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ ผมก็ไม่ได้เช็คด้วย อ่ะโอเค ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต้านคียี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือฝั่งตรงข้ามคีติดยากขึ้น ก็เป็นตัวทำให้เพื่อนอึดขึ้นอะ แต่ที่สำคัญก็คือที่ยืนตำแหน่งตรงนี้ เพราะว่าถ้าตัวหน้าตายหมดอะ ยูนิคอร์นอะมันจะแปลงร่างเป็นแทงได้ มันจะกลายเป็นไม้ยูนิคอร์น ใช่ เพราะว่า passive มันเมื่อตัวเองต้องแทงนะ มันจะกลายเป็นยูนิคอร์น ซึ่งยูนิคอร์นเนี่ยอึดมาก ก็เลยมายืนตรงนี้ หรือว่าจะใช้นกแก้วน้ำก็ได้นะ อ่ะ นกแก้วน้ำเนี่ยเป็นตัว buff buff การสถานะกับเกาะ ถามว่ามันดีไหม มันก็ดีถ้าเจอทีมสถานะ แต่ถ้าไม่ก็ไม่ค่อยคุ้มนะ เอาจริงๆ เอาจริงๆเนี่ยที่ผมไม่ใช้นกแก้วเนี่ย เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ย หรือว่าตัวการสถานะเนี่ย ตัวสถานะเนี่ยที่มันแรงๆอ่ะ มันใช้เกรดน้อย มันใช้แค่สี่หรือสามในการทำให้ฝั่งเราติดสถานะ แต่นกแก้วอ่ะใช้ห้าเลยนะ ใช้ห้าเกรดเพื่อกัน แต่ว่าตำแหน่งเนี้ย นกแก้วหรือยูนิคอร์นก็ได้ อืม แต่ยูนิคอร์นดีสุดนะ ตำแหน่งต่อมานะครับ ตำแหน่งห้า อันเนี้ยบางคนอาจจะใช้เป็นแท้งก็ได้ อ่ะ อย่างเช่นเอานกแก้วเนี่ยมายืนตรงนี้ ก็คือแท้งต่อครับ แท้งตัวที่ห้า ก็คือถ้าสี่ตัวหน้าตายหมดเนี่ย ตัวนี้ก็จะแท้งต่อ อ่า โอเค หรือที่ผมใช้เนี่ย ผมใช้ตัวนี้ ตัวนี้ไม่ใช่แท้งนะครับ ตัวนี้คือตัว buff damage อ่า คอลีนเนี่ย เป็นตัว buff damage กับฟื้นฟู เอช พี ทั้งทีม ทำไมยืนตรงนี้ อ่า เพราะว่าถ้าเปิดฝั่งตรงข้ามเนี่ยเจาะถึงแนวหลังแล้ว ผมไม่มีตัวเล่นแล้ว buff damage ไม่จำเป็นแล้ว ก็เคยเอาให้ตัวนี้ตายก่อน มันจะได้รีการ์ดพวกนี้ขึ้นมาไวๆนะ รีการ์ดสามตัวหลังนะขึ้นมาไวๆ ก็ว่าตัวนี้มันไร้ประโยชน์แล้วตอน late game ตอนท้ายเกมอะถ้าเหลือแค่แผงหลัง ก็เลยเอามันไปตายก่อน อ่ะ แล้วตำแหน่งหกทำไมเป็นตัวนี้ อ่ะ ตัวเนี้ย ไออาร์คเนี่ย ก็คือมันเป็นตัว damage ครับ แต่มันแทงได้ ทำไมไม่เอาการ์ดอาร์คยืนตำแหน่งห้า อ่ะ อ่ะ อาร์คยืนตำแหน่งห้าได้ แต่ว่าผมอยากให้มันยืนทำ damage ได้นานกว่านี้หน่อย ก็เลยอยากให้มันยืนตำแหน่งหก แล้วให้มันเป็นแทงต่อ เสร็จปุ๊บ ตัวที่เจ็ด ที่เจ็ดเนี่ยคือตัว damage เป็น ดี เค เป็นตัว damage มืด ไว้เก็บตัวเป้าเดี่ยว ถามว่าทำไมไว้ตำแหน่งเจ็ดนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัว damage นั่นเอง ตัว damage เนี่ยต้องเอาไว้หลังๆหน่อยนะครับ จริงๆจะใช้เป็นตัว support ก็ได้ เอาไว้หลังอะ แล้วแต่ครับ แล้วแต่การเล่น อ่ะหรือว่าถ้าผมไม่ใส่ ดี เค เนี่ย ผมใส่แมวเข้าไป อ่ะแมวไม่ใช่ตัว damage นะ แต่แมวเป็น support support debuff แมวดีไง แมวมีเพิ่มอัตราโจมตีฉลับให้ฝั่งตรงข้ามแอดลด attack แล้วก็มึนงงนะ เป็นสุ่มนะครับ แล้วก็สลับการ์ดฝั่งตรงข้าม บอกเลยถ้าฝั่งตรงข้ามเหลือแค่แผงหลัง เจอแมวไปกด skill ทีเดียวสอง gauge ป่วนโคตรๆแต่ damage แมวมันยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ผมจะได้ ดี เค มากกว่า ดี เค มันสามารถเก็บแผงหลังได้เลย เพราะว่ามันมี debuff นะครับ แรงด้วย อ่ะ ตัวสุดท้ายตำแหน่งแปดทำไมผมใช้ตัวนี้เจลาพิส บอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัวแบกครับ แบกโคตรๆ ผมเกือบแพ้หลายรอบแล้ว ถ้าไม่ได้เจลาพิสนี่คือ <laughs> แพ้ โอเคทำไมเจ๊ดีนะครับ ทำไมผมว่ายืนตำแหน่งแปดนะ เจ๊เนี่ยจะเป็นตัว damage ตัวสุดท้ายครับ จะเป็นตัวแท้งและตัว damage อ่ะจริงๆอ่ะหลายคนชอบเอาเจ๊ไปยืนตำแหน่งห้านะ แต่ผมว่ามันยืนตำแหน่งแปดดีสุด ที่ผมเล่นมาเนี่ยจนถึง สามพัน เนี่ยตำแหน่งแปดคือดีที่สุดแล้วสำหรับเจ๊ อีกตัวหนึ่งที่ยืนตำแหน่งแปดที่ดีเหมือนกันนะก็คือจิ้งจอก จิ้งจอกเนี่ยตำแหน่งแปดดียังไง เอาไว้แก้ตัว buff ครับ หรือเจ๊ลาพีชนั่นเอง ดึง buff เจ๊ลาพีชออกนะครับ เอาจริงๆนะอาร์คยืนตำแหน่งแปดได้เหมือนกัน เพราะว่าแก้เจ๊ลาพีชได้เผื่อเจอทีมคล้ายๆผม เอาจริงๆมันมีไม่กี่คนหรอกที่จะใช้เจ๊ยืนตำแหน่งตำแหน่งแปดมีแค่ผมมั้ง <laughs> เอาที่ผมใช้เจ๊นะ เพราะว่าเจ๊เนี่ย มี skill สี่เป้า ซึ่งมันแรงมาก แล้วมันได้เกาะ แล้ว late game เนี่ยผมอ่ะมันจะสู้แนวหลังไม่ค่อยได้เว้ย เพราะแนวหลังของตรงข้ามมันจะแรงมาก แล้วแนวหลังผมมันมีแต่ตัวเป้าเดี่ยวใช่ปะแล้วผมมันจะใส่ตัวอะไรไปดีไง ถ้าเปลี่ยนใส่บอลคิลี่มันก็ไม่ได้อะบอลคิลี่ damage มันไม่พอแถมตีทีมตัวเองด้วย <laughs> ผม ผมไม่ค่อยชอบอะเพราะว่าตัวผมไม่มีตัว combo กับมันอะ แล้วตัวอื่นอะคือเวลมันน้อย ผมก็เลยไม่ใช้ใช้เป็น เจ๊แทน เออ ใช้เป็นเจ๊ ถูกปะเมื่อกี้พูดถึงเจ๊ใช่ไหม <laughs> เริ่มเริ่มงงๆแล้ว เริ่มพูดเองงงเอง อ่ะ บางคนนะ ผมเห็นนะ เขาจะใช้ตัวนี้ยืนตำแหน่งเจ็ดตำแหน่งแปดนะ เออ มันได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นตัว damage นะ ตัว damage เนี่ยควรเอายืนตำแหน่งแปดนะจริงๆแล้วอ่ะ เพราะว่า เอาไว้เก็บตัวหลังฝั่งตรงข้ามครับ เวลาแบบเหลือสี่สี่อย่างเงี้ย ถ้าตัว damage ตายที่หลังสุดจะเก่งที่สุด อ่ะผมเห็นเออใน rank อ่ะผมก็เจอหลายตาอยู่นะ เขาจะเอานี่ ตัวนี้ชื่ออะไรนะอนูบิสใช่อนูบิสยืนตำแหน่งแปด ถามว่าทำไมตัวเอาอนูบิสยืนตำแหน่งแปด อนูบิส damage มันแรงครับแล้วก็มี heal เออ heal แรงด้วย ก็เลยเอาไปยืนตำแหน่งแปดนะ เอาจริงๆก็คือมันเป็น support แหละ แล้วก็สามารถ heal ได้ก็เก่ง ก็เลือกใช้ครับแต่ผมแนะนำ อย่าใช้เจลาพิษเดี๋ยวทีเหมือนผม <laughs> ดีสุดนะอ่าที่ผมให้ยืนหลังนะคือตัว damage หรือตัว support ที่มี damage นะครับ อ่าสมมติถ้าจะเอาเนี้ยไปยืนตำแหน่งแปดอ่ะคือมันไม่คุ้ม เพราะว่าถ้าเกิดตัวหน้าตายหมดแล้วตัวนี้มันทำอะไรไม่ได้แล้วไงก็คือแพ้แน่ๆแล้ว เออผมเอาตัวพลิกเกมใส่ไปแทน เจลาพีทพลิกเกมได้ก็เลยใส่เจลาพีทนะครับ อ่ะโอเคอ่ะอันนี้ถ้ามีงงตรงไหนก็สอบถามมาในคอมเมนต์ได้นะเดี๋ยวผมไปตอบนะครับ อ่ะมาพูดถึงเรื่อง skill นะครับสาม skill เนี่ยหรือคาถาเนี่ย ดียังไง skill อ่ะมีดียังไงแล้วก็ใช้ยังไงนะครับ skill เนี่ย หลักๆนะครับมันเอาไว้ combo กับตัวละครมันมันต้องดูทีมตัวเองนะว่าเออ skill ตัวเราเป็นยังไงนะครับ นะมันต้องมาอ่านนะครับว่า skill ของเราเนี่ย combo กับคาถาไหนได้บ้างอย่างทีมผมเนี่ยที่ผมใช้เจลาพียืนหลังเนี่ยผมก็เลยเลือกคาถานี้มานะ อ่า Rocklet Revolution ถามว่าดียังไงการนี้คือมอบ attack ภูมิคุ้มกันและลดค่า mana ค่าร่ายลงหนึ่งนะครับให้พรรคพวก แถวแนวหน้าอ่า ทำไมผมให้ ใส่การลดค่าแล้วก็อันนี้ไปนะ ไอ้การ์ดใบนี้เนี่ยเมื่อระยะเวลา buff มันหมดอ่ะมันจะใส่เป็น debuff ให้ทีมเราแทนก็คือ นี่ครับ มันจะบล็อกเอฟเฟกต์เสริมพลังและ ค่าไล่ลด def ลงหนึ่งนะเออถูกไล่ลด def หนึ่งใส่ ก็คือมีดีมีเสียครับแต่ว่าเอาไว้เก็บฝั่งตรงข้ามแบบเร็วๆซึ่งเจลาพิษได้ buff นี้ไปคือโหดมากเพราะว่ามันได้ buff damage เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ไงผมเอาไว้แบบปาดแบบเออแนวหน้าแบบโหดๆเลยเนี่ยสี่สิบเปอร์เซ็นต์นะสี่สิบนะครับไม่ใช่เจ็ดสิบดูผิดจำผิดเนี่ย จำป้องกันมา <laughs> อ่ะ buff ได้สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้ว อ่ะสมมุตินะครับที่ผมใช้การ์ดไปนี้คือ ถ้าแนวหน้าผมเนี่ยตายหมดปุ๊บ ผมจะให้ buff ให้แนวหลังครับเออเป็น skill ใช้ให้แนวหลังนะ ให้เจ๊เนี่ยยิง damage มันจะแรงมากครับแล้วก็เกาะเกาะก็จะเยอะ ประมาณนั้นอ่าโอเคไปดู skill อื่นกันอ่ะ skill นี้ skill นี้คือ skill จุดอ่อนนะครับดียังไงเป็น skill debuff ใส่ฝั่งตรงข้ามนะไอ้จริง skill เนี้ยมันไม่ค่อยดีเว้ยแต่ผมไม่มี skill ใช้แล้วก็เลยใช้ skill นี้แทน อ่ะมาบอกข้อดีมันก่อนนะคือข้อดีมันคือ debuff block effect buff ฝั่งตรงข้ามให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยไล่ buff ไม่ได้ ลด damage ลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า แล้วก็เพิ่มอัตราโจมตีแฉลบ และลดเสก def และตาประทับใส่ ประมาณนั้นครับ อ่าที่มันบอกนะคือถ้าพลังป้องกันสูงกว่าพลังโจมตีนะครับจะลดเสก def หรือตาประทับใส่แทนนะ แต่ส่วนใหญ่มันจะติดลดพลังโจมตี ถามว่ามันดีไหมมันดีนะมันดีแต่มีการ์ดดีกว่าเยอะอ่าเดี๋ยวผมพาไปดูการ์ดที่มันดีกว่านะ อ่ะโทษทีกดผิดอ่ะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้ อ่ะโอเค ใบนี้ Transfer Transfer นี่คือโกงมาก ผมแนะนำเลยเป็นการ์ดแก้ทางการ์ดนั้นโคตรดี ถามว่ามันดียังไง การ์ดใบเนี้ยง่ายๆเลย สลับการ์ด เอ้ยสลับ debuff ไม่ใช่สลับการ์ด <laughs> เป็นยูกิเลย โอเค มาสลับ debuff นะครับ สมมุติฝั่งตรงข้ามเนี่ยกดการ์ดใบนี้ใส่ อ่ะกดการ์ดจุดอ่อนใส่ทั้งทีมเราเลย ทีมเราเนี่ยโดน debuff ม่วงหมดแล้วทั้งทีมเลยคือเอฟเฟกที่มีผลเสีย เรากดการ์ดใบนี้สวนปุ๊บใช้หนึ่ง gauge นะครับ เขากดใช้สอง gauge ใช่ไหมเพื่อ debuff ใส่เรา แล้วกดหนึ่ง gauge เพื่อสลับ debuff ครับ ให้ฝั่งตรงข้ามติดแทน แค่นั้นเลย การ์ดใบนี้คือดี แต่ต้องใช้จังหวะสวน เล็งดีๆครับใช้การ์ดใบนี้ ส่วนใหญ่แนะนำว่าให้เก็บให้ถึง late game นะ มันเป็นการ์ดพลิกเกมเลย อ่ะ อีกใบหนึ่งที่ top อันดับนี่ใช้กันบ่อยมาก อ่า การ์ดใบนี้ผมไม่มี แล้วก็อยากได้เหมือนกัน เป็นการ์ดมอบเอฟเฟกต์อมตะนะครับ แล้วก็กันสถานะให้ทั้งทีม แต่เพิ่มแค่ไม่ไม่ไม่กี่วินะ มันเออประมาณสี่วิ ใช่ ที่แบบเขียนอยู่ เวลเวลเวลห้าเนี่ยใช่ไหมสี่วิ อืม ข้อดีก็คือเป็นเอฟเฟกต์การตายครับ แล้วก็การ debuff ด้วย เอาไว้พลิกเกมได้เลยการ์ดใบนี้ เออ แนะนำให้เล็งใช้ดีๆ เอาไว้ combo กับพวก ตอนที่ฝั่งตรงข้ามกำลังจะตีเราเงี้ยเราก็กดกันเพื่อให้ไม่โดน damage นะครับ แต่ถ้าพูดถึงการกดกันแล้วไม่โดน damage เนี่ย การ์ดใบนี้ดีที่สุด Damage Conversion ไม่ใช่ ไม่ใช่ Conversation ไม่ใช่ ไม่ใช่ประโยค <laughs> Damage Conversion นะครับ Conversion โอเค ต้องใส่ S เข้าไปด้วย เดี๋ยวไม่ตรง มอบเอฟเฟกต์นะครับ เปลี่ยนแปลง damage เนี่ยเป็นเลือด แค่นั้นเอง ให้พวกที่อยู่แนวหน้าสุด ก็คือเปลี่ยน damage เป็นเลือดนั่นเอง ง่ายๆอย่างนั้นแหละครับ เอาไว้ตอนที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยทำ damage มาแล้วตัวเราจะตายหมดแล้ว แล้วก็กดปุ๊บ แต่เราต้องกดเล็งดีๆนะ เป็นกดเคาน์เตอร์นะครับ ถ้าเกิดกดที่ก่อนเนี่ย แล้วฝั่งตรงข้ามเคาน์เตอร์เนี่ยก็คือหน้าแห้งเหมือนกัน <laughs> ต้องเล็งดีๆครับแบบนี้ ก็คือสมมติแนวหน้าแหละเลือดเราจะหมดแล้ว เจลาพิษยิง skill มา กดการ์ดใบนี้ไปปุ๊บ damage ที่เจลาพิษยิงมาเนี่ยก็คือจะกลายเป็นเลือดเลย อ่ะอีกใบหนึ่งการ์ดใบนี้ Flame Strike Flame Strike ดียังไง เป็นการยิงอุกกาบาตนะครับ ใส่ศัตรูที่อยู่แนวหน้าทำให้มึนงง damage เนี่ยมันไม่ค่อยแรงหรอก แต่ว่าที่ดีอ่ะก็คือมึนงง อ๋อ อันนี้ขออภัยนะ มันไม่ใช่แนวหน้านะเป็นแนวหลัง เออจำผิด ดูผิดดูผิด เออ ก็ว่าแปลกๆ เจอมามันยิงแนวหลัง อ่ะ ที่มันดีก็คือมึนงง ใส่แนวหลังนั่นเอง ก็คือเป็นการคล้ายๆกับอันนั้นนะครับ คล้ายๆกับไอ้ ตัวอียิปต์อะไอตัวผู้หญิงอะเออที่ทำให้หลับอะ อันนี้ก็เป็นการทำให้มึนงงแทน เอาไว้ combo ครับเอาไว้ฆ่าแนวหน้านะเออทำให้แนวหลังตันหรือว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยจ่าย skill แนวหลังมาแล้วมันใช้เกจเยอะมากเราไม่อยากให้เขาเล่นเราก็กดการ์ดไปนี้สวนไปเลยปึ๊บเขาไม่ได้เล่นแน่นอน ถ้าเกิดศัตรูเนี่ยโดน stun ปุ๊บ skill มันจะไม่ออกนะครับจะเสียเกจฟรีๆถ้ากดไปแล้วนะ อ่ะ spoil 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 เป็น ไล่พิษศัตรูสองอันนะครับทำ damage ห้าเปอร์เซ็นต์นะ ของ เอช พี ใช่ไหมสูงสุดของฝั่งศัตรูนะครับ ก็ พิษนั่นแหละครับเอาไว้ combo กับ ทีมสถานะนะ การ์ดใบนี้ก็ เหมือนเดิมครับก็ต้องระวังใช้ก็ต้องระวังนะถ้าเกิดโดนสวนขึ้นมาก็หน้าแห้งนะครับ เออมันก็มีข้อดีนะการ์ดใบนี้เอาไว้พิษศัตรูนะครับ combo กับพวกตัวเท็ดดี้ฟีนิกซ์ ราชา fairy แล้วก็อะไรอีกอะ ไอโพไซดอนไหมก็ก็ได้นะโพไซดอนก็ได้นะเออไอตัวไอตัวตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้จำชื่อไม่ได้ นี่ตัวนี้ combo กับตัวนี้ก็ได้บาเลต้า เป็นการ์ดที่ใช้ combo กับทีมพิษนะ อ่ะ พามาดูการแก้ทางการ์ดใบนี้เมื่อกี้ก่อน อะทีมพิษเนี่ยมีวิธีแก้ทางอยู่นะ เออสมมติว่าเราเนี่ยไม่มีตัวกันสถานะนะครับ แบบสุ่มไงก็ไม่ไม่ออกนกแก้วก็ไม่ออก ยูนิคอร์นก็ไม่ออกแล้วตัวที่มีเนี่ยคือเงือกอะเวลน้อยมากไม่อยากใช้ การ์ดใบนี้เอาไปกันเหนียวก็ได้ <laughs> เผื่อ skill ไม่ทันนะครับ เป็นโซครีนใช่ไหมโอเค โซครีนเลยนะโซคูโซครีน ฟื้นฟู เอช พี นะครับแล้วก็ปลด effect debuff ทั้งหมดนะครับให้ทั้งทีม ลดค่าได้ mana ลงหน่วยหนึ่งหน่วยไม่ใช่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  <laughs> จะได้รับ mana หนึ่งหน่วยต่อหนึ่ง effect debuff ที่ลบไปนะครับไม่เกินสามหน่วย ก็เป็นการล้าง debuff เนี่ยครับดีๆนี่เองอืมง่ายๆอย่างนั้นแหละครับ ก็เอาไปใช้เคาน์เตอร์ทีม debuff นะเผื่อไม่มีการ์ดใบนี้ แต่จริงๆแนะนำการ์ดใบนี้ดีกว่าอืมสำหรับ debuff เนี่ย อ่ะอีกใบหนึ่ง ไอ้การ์ดใบเนี้ย คือการสลับเลือดครับ แล้วก็สร้างโล่ให้ตัวที่เราสลับเลือด เอาไว้เผื่อว่าสมมตินะครับยูนิคอร์นละเลือดเหลือหนึ่ง และฝั่งตรงข้ามมีตัวเลือดเต็มหนึ่งตัวหรือว่าสี่ตัว การ์ดใบเนี้ยจะสุ่มสลับเลือดตัวเลือดสูงสุดของฝั่งตรงข้ามกับ ยูนิคอร์นเราที่เลือดน้อยที่สุด ที่ใกล้ตายแล้ว จากนั้นก็เสกโล่ให้ยูนิคอร์นนะครับก็คือยูนิคอร์นจะเลือดเต็มฝั่งตรงข้ามจะเลือด low แทน ก็เป็นการ์ดที่ถ้าจังหวะใช้ดีๆนี่คือโกงมากการ์ดใบนี้ผมโคตรเกลียด แต่ใช้สี่ gauge นะก็ก็เยอะอยู่นะก็แลกๆกันอะ อ่ะ การ์ดใบนี้ ผมบอกเลยผมเล่นเจลาพิษโคตรไม่ชอบ การ์ดห่วงโซ่แห่งความชิบหายนะครับ <laughs> การ์ดแย่จริง คือเมื่อกดกดการ์ดใบนี้ไปเนี่ยทำให้ศัตรูหนึ่งตัวนะครับ ที่อยู่หน้าสุดมึนงงครับ แล้วก็ ติดสถานะห่วงโซ่แห่งความชิบหาย อ่ะ คืออะไร ดูกัน อ่ะ ถูกล่ามโซ่นะครับทำให้ skill โจมตีธรรมดาไม่ได้ หากเป้าหมายตาย ห่วงโซ่จะย้ายไปยัง monster ตัวถัดไปนะครับ ก็ต่างจากมึนงงยังไงก็ไม่ต่างกันนะ ไม่รู้มันทำไมทำมาสองอันนะครับ <laughs> ผมนึกก็เป็น buff ลดอะไรซะอีก อ๋อไม่ใช่นะ แต่ว่ามันจะทำ damage ด้วยนะ damage พันสามยี่สิบสี่นะครับ แรงนะ แรง เอาไว้ ทำอ่าเอาไว้กดใช้ตอนศัตรูใกล้ตายนะครับ เพื่อจะแบบ stun ตัวถัดไป อันนี้คือบอกไว้ก่อนนะ ถ้าเกิด ศัตรูตายคา buff อะคือคาคาตายคาการ์ดใบเนี้ยยังอยู่บนหัว ตัวถัดไปก็จะติด debuff ใหม่นะ แบบรีใหม่เลยอะติดใหม่อีกรอบหนึ่ง เป็นอย่างนี้จนกว่าตัวตัวสุดท้ายจะตายครับ ยกเว้นหรือว่า ตัวที่ติดอยู่อะ debuff มันหายเองนะ เวลาหมดก็การ์ดใบนี้ก็จะหายไปนะครับ ข้อดีก็คือเอาไปเก็บตัวตัวเดียวนะ เอาไว้ตันฝั่งตรงข้ามทีละตัวนะครับ เพื่อแบบ ยูนิคอร์นใกล้ตายปุ๊บแล้วกดการ์ดใบนี้ แล้วตัวแรกศัตรูเป็นลาพิส ลาพิสก็จะโดน stun ครับ เมื่อยูนิคอร์นตาย เมื่อลาพิสตายตัวถัดไปก็จะโดน stun ครับ ประมาณนั้น เป็นตัวอย่างคร่าวๆ อ่ะอีกใบหนึ่งการ์ดใบนี้มีโพไซดอนไม่มีการ์ดใบนี้ไม่ได้ปะ <laughs> มีโพไซดอนมีราชาแฟรี่การ์ดใบนี้ก็ต้องมี เห็นคนใช้ค่อนข้างบ่อยนะ เอาพลิกเกมได้เลยอะ การ์ดใบเนี้ย คือเมื่อศัตรูเนี่ยไม่มี debuff บนหัวไม่มี debuff ลดลดความเร็วของการขึ้นของการเพิ่ม mana หรือ debuff ของโพไซดอนอะไม่มีบนหัว การ์ดใบนี้จะทำการใส่ debuff ลดความเร็วการรี mana ของฝั่งตรงข้ามลง แล้วถ้าเกิดว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีความการ์ดแบบ debuff ลดความเร็วอยู่อยู่บนหัวอยู่แล้วอ่ะ จะถูกแช่แข็งแทน แช่แข็งก็คือทำอะไรไม่ได้นะครับ ถ้าโดนตีน้ำแข็งจะแตกนะ เออ แล้วก็โอ้น้ำแข็งมีข้อดีอย่างนึงก็คือเมื่อโดนโจมตีนะครับ จะได้รับ critical ร้อยเปอร์เซ็นต์เมื่อติดน้ำแข็งอยู่นะ เออ อันนี้ผมเพิ่งรู้เหมือนกัน เป็นจุดเล็กจุดน้อยนะ อีกใบหนึ่งผมไม่ขอพูดทุกใบแล้วกันนะ เริ่มเจ็บคอแล้ว อ่ะ อันนี้เสกสายฟ้าฟาดฟาดใส่ศัตรูนะครับ แล้วก็เสกมึนงงแล้วลด โจมตีลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถามว่าดียังไง ดีตรงว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ย ถ้าเกิดสมมติว่าฝั่งตรงข้ามอ่ะ ตัวที่อยู่หน้าสุดอ่ะคือธาตุไฟ แล้วแนวหลังอ่ะมีไฟหมดเลยสี่ตัว การ์ดใบเนี้ยมันจะทำการ stun ตัวธาตุเดียวกันทั้งหมด ที่อยู่หน้าสุด ตัวที่ธาตุเดียวกับตัวหน้าสุดนะครับ เช่นฝั่งตรงข้ามไฟหนึ่งหลังมีไฟสี่ ตัวหลังสี่ตัวก็จะโดน stun ด้วยนะครับ แล้วก็โดน auto attack ด้วย เป็นการ์ดทำ damage นั่นเอง แล้วก็ damage ก็จะโดนด้วยนะ เออ เป็นการ์ดทำจังหวะ อืม จังหวะดีๆแบบสวนฝั่งตรงข้าม สมมติว่าแนวหลังจะกด skill แล้วธาตุเดียวกับตัวหน้าสุด ก็ไกด์การ์ดใบนี้สวนได้ครับ คุ้ม ถ้าไม่มีการ์ดไหนเล่นก็การ์ดใบนี้ก็ตอบโจทย์นะ ใบนี้คนใช้เยอะนะ แต่ว่าผมไม่ใช้ หลักๆนะครับ การ์ดใบนี้มันเป็นการ์ดเพิ่ม Attack ให้ฝั่งเรานะครับ แล้วก็ตัด heal ฝั่งตรงข้าม แต่มันยังไม่ดีที่สุดไง ผมมาใช้การ์ดใบนี้แล้ว ก็เลยไม่ใส่การ์ดใบนี้ไป เพราะว่าเอฟเฟกต์มันซับซ้อนกัน เอ้ย มันซ้อนทับกัน ไม่ใช่ซับซ้อน เออละ <laughs> พูดผิดละ เออ ก็เลยไม่ใช้นะครับ อ๋อ โอเค นี่คือถ้าเกิดพรรคพวกมีน้อยกว่าศัตรูนะครับ จะฟื้นฟูต่อเนื่องให้พรรคพวก และลด Attack ศัตรูด้วย อืม ก็ประมาณนั้น ข้อดีก็คล้ายๆการ์ดใบนี้นะ จริงๆแล้ว แต่เอาไว้ประยุกต์ใช้ตอนพวกเราน้อยๆก็ได้ครับ เพราะว่าเราจะได้ buff ฟื้นฟูต่อเนื่องนะ แล้วก็ลด Attack ฝั่งตรงข้ามลง เออ แต่ว่าจังหวะการใช้มันไม่ค่อยมีไง ก็เลยเปลี่ยนการ์ดดีกว่า อ่ะ โอเค มาดูทีมกัน ที่เลือกใช้เนี่ยก็คือเอาไว้ combo กับตัวละครนั่นแหละ เออ ง่ายๆอย่างนี้เลย หรือเอาไว้แก้ทางทีมที่เราไม่ชอบนะครับ แบบทีมเราไม่มีตัว ล้างเลยไม่มียูนิคอร์นอ่ะ สมมติเราไม่มียูนิคอร์นอ่ะ เราเรามีแวมไพร์แทนอ่ะ เฮ้ย แล้วเราจะล้างยังไงอ่ะ อ่ะ สมมติเอาตัวนี้ก็ได้ อ่ะ เรามีตัวนี้ล้าง เอ้ย มัน damage เอ้ย มันล้างไม่พอนะเนี่ย ล้างเป้าเดียว โอเค ใส่การ์ดใบนี้ไปกันเหนียว ประมาณนี้ เออ หรือว่าทำจังหวะการ์ดอะไรพวกนี้นะครับ อืม ก็อันที่แนะนำก็มีประมาณนี้แหละ เออ เล็งดี อ่า <laughs> เล็งดีๆอะไรล่ะ ไม่ใช่เล่นเกมยิงปืน ก็การ์ดเนี่ย แนะนำว่าอย่าเพิ่งรีบกดใช้ตอนต้นเกมนะ เออ late game นะค่อยกดใช้ก็ยังทันนะครับ แบบเหลือแค่แผงหลังแล้วก็ยังทัน เพราะว่ามันพลิกเกมได้นะ เออ อย่าเพิ่งลกนะครับ การ์ดคาถาเนี่ยคือใส่ดีๆคือพลิกเกมได้เลยจากใกล้แพ้เป็นชนะได้เลยนะ เออ ก็เลือกใช้กันดีๆครับ แล้วก็ใช้อ่ะ ก็ใช้สมาธิ เอ้ย ใจเย็นนิดนึงในการกดคาถา เออ เพราะว่ามันพลิกเกมได้ ข้อที่แนะนำก็มีเท่านี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมที่กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ เออ สำหรับสองคลิปก่อนหน้านี้นะ อาจจะมีข้อมูลผิดพลาดนะครับ ก็ต้องขออภัยไว้ในคลิปนี้ด้วยนะครับ สำหรับใครที่ชอบนะครับ เออ นั่นแหละ พูดไปแล้ว พูดซ้ำทำไม เออ see you ครับผม
But if you need me, let me know.